เปิดเรื่องมาในถ้ำที่มืดมิดมืดสนิทเหมือนอนาคตช่องนี้เลยก็ได้มีหนอนบุ้งตัวหนึ่งนะพูดขึ้นมาว่าที่นี่มันที่ไหนกันแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะตายด้วยดาบของเผ่ามารไปแล้วดูเหมือนว่าชายคนนี้เนี่ยจะเป็นอัศวินที่คอยสู้กับเผ่าจอมมารแล้วนะครับและเขาก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วว่านี่คือการเกิดใหม่และเขาก็ได้แต่สงสัยแล้วนะว่าตอนนี้น่ะเขาเป็นยังไงบ้างและจู่ๆก็ได้มีระบบแจ้งเตือนขึ้นมาซึ่งระบบมันก็ได้บอกว่า rank S เบฮิมอสตัวอ่อนไอ้เจ้าหนอนบุ้งนี่ก็ตกใจแล้วนะเบฮิมอสงั้นเหรอไอ้เจ้าเบฮิมอสเนี่ยมันเป็น monster rank S เลยถ้าจะกำจัดมันเนี่ยก็ต้องใช้กำลังระดับประเทศมารับมือแล้วนะซึ่งมันก็เป็น monster ที่โหดโคตรๆและมันก็ยังเป็น monster ระดับภัยพิบัติเลยซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเบฮิมอสจริงๆแล้วนะครับชาติก่อนเขานั้นเป็นอัศวินที่ปกป้องมนุษยชาติมาก่อนเขาก็ไม่นึกแล้วนะว่าเขานั้นจะได้เกิดใหม่มาเป็นเบฮิมอสแบบนี้แต่พอเขาเอาหน้าไปส่องตรงน้ำดูเท่านั้นแหละเขากลับกลายเป็นแมวซะงั้นเลยทำเอาเขาเนี่ยตกใจร้องลั่น dungeon ไปเลยเลยนะครับตัดภาพมาที่น้องเอลหัวทองพร้อมกับน้องโพของเขาซึ่งดูเหมือนว่าน้องเอลคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักผจญภัยแล้วนะครับและภาพมันก็ตัดมาทางฝั่งพระเอกบ้างตอนนี้เขาก็ได้แต่สงสัยจากที่เคยเป็นอัศวินผู้ทรงเกียรติที่ปกป้องมนุษยชาติต้องกลายมาเป็น monster เนี่ยนะโชคชะตามันช่างเล่นตลกกับเขาจริงๆและจู่ๆไอ้เจ้าสลามนี่มันก็จ้องจะเล่นงานพี่เหมียวเรานะครับพี่เหมียวของเราเนี่ยก็รีบเช็ค skill เลยถ้าเป็น monster ระดับ rank S เนี่ยมันต้องมี skill เทพๆบ้างแล้วนะพอเขาเช็ค skill ไปแล้วเนี่ยมันก็มีมากมายเลยแล้วนะครับมีทั้ง Fell Howling Water Howling Ether Howling แล้วก็มี Rock Howling อีกด้วยแล้วเขาก็ได้ใช้ skill Rock Howling นั้นเป็นการสร้างก้อนหินแล้วก็โจมตีไปที่เจ้าสลามนี่แหละนะครับทำให้ไอ้เจ้าสลามเนี่ยโดนดอกเดียวตุยเย่ไปเลยทีเดียวแต่พอใช้พลังไปแล้วมันก็ต้องหิวกันบ้างน้องเหมียวของเราเนี่ยก็เลยทำการกินสลามเข้าไปซะเลยซึ่งรสชาติมันเนี่ยก็หวานฉ่ำเอามากๆแต่ทว่าการกินของเขาเนี่ยไม่ใช่การกินธรรมดาแล้วนะเพราะมันสามารถแย่ง skill monster ที่กินมาได้ด้วยและ skill ที่เขาได้มานั้นชื่อของมันเนี่ยชื่อว่าจัดเก็บก็ดูเหมือนว่าจะเป็นช่องเก็บของต่างมิติอะไรประมาณนั้นแหละนะครับซึ่งมันก็สะดวกเอามากๆตัดภาพมาที่น้องเอลหัวทองตอนนี้เธอก็มาที่ dungeon แล้วนะครับและก็ได้โชว์ป้ายนักผจญภัยไปซึ่ง rank ของเธอเนี่ยก็ยังเป็นทองแดงอยู่เลยทางฝั่งของเจ้าเหมียวตอนนี้ก็ได้มาจัดการเจ้าไวเวิร์นนี่แล้วนะครับพอเจ้าเหมียวจัดการเสร็จก็ทำการกินเข้าไปแล้วก็ได้ skill โบยบินมาแล้วนะครับและอีกสักพักเขาก็ไปจัดการมิโนทอร์แล้วก็ได้กินเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะแล้วก็ได้ skill Fireball มาอีกด้วยพอไปเจอเจ้าโกเลมก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายเลยและเจ้าโกเลมมันก็ให้ skill Iron Body มาพอไปเจอเจ้างูเจ้างูก็โดนเล่นงานซะยับเลยแล้วนะครับและก็เรียบร้อยครับน้องก็แง้มเหมือนเดิมซึ่งเจ้างูนี่มันก็ให้ skill ที่โคตรอันตรายมาแล้วนะซึ่งเป็น skill พิษพอเจ้าเหมียวกินอิ่มเขาก็ได้เดินมาเรื่อยๆก็ได้มาเจอเขากับกล่องสมบัติซึ่งมันก็เรืองแสงล่อตาล่อใจเอามากๆไอ้กล่องนี้เขาเรียกว่า Treasure Box ก่อนที่เขาจะมาเกิดใหม่เนี่ยเขายังไม่เคยเจอสักครั้งเลยแล้วนะจึงทำให้เขาเนี่ยตื่นเต้นเอามากๆโดยความที่เขาอยากได้เนี่ยเขาก็รีบไปเปิดเลยแล้วนะพอเปิดเข้าไปมันก็เป็นอัญมณีสีทับทิมแล้วนะครับซึ่งมันก็สวยเอามากๆแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้ากล่องสมบัตินี่มันจะไม่ธรรมดาแล้วนะเพราะมันเป็นกับดักซึ่งกับดักนี่มันก็เคลื่อนย้ายเขาเป็นที่ไหนสักที่แต่ถ้าว่าตรงที่เขาโดนเคลื่อนย้ายไปเนี่ยมันเป็นบนหลังของเจ้า Earth Dragon ตัวนี้ เจ้า Earth Dragon มันก็พูดขึ้นมาเลยนะไอ้เจ้าผู้อ่อนแอเอ๋ยบังอาจมาขัดจังหวะการนอนของข้าเจ้าน่ะสมควรตายแล้วก็ได้ฟาดหางมาใส่พี่เหมียวแล้วนะและพี่เหมียวก็ได้สวนการโจมตีไปโดยการใช้ Rock Howling โจมตีไปที่ Earth Dragon แต่ดูเหมือนว่าก้อนหินเนี่ยจะทำอะไรพี่เอิร์ธไม่ได้แล้วนะครับและพี่เอิร์ธก็จะทำการตบน้องแมวแล้วนะแต่ก็ยังดีที่น้องแมวนั้นมี skill Iron Body อยู่แต่ถ้าว่า Iron Body ของเขาเนี่ยก็รับการโจมตีของ Earth Dragon ไม่ไหวแล้วนะครับเจ้า Earth Dragon เนี่ยก็กล่าวชมเลยโดนกรงเล็บของข้าเข้าไปแล้วแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่อีกกันหรอและพี่เอิร์ธก็เข้ามาโจมตีพี่เหมียวแต่พี่เหมียวเนี่ยก็ได้ใช้ skill ดาบที่อยู่ตรงหางเขาเนี่ยฟันไปที่ตาของเจ้า Earth Dragon แล้วก็ได้ใช้ปีกของเขาเนี่ยบินหนีออกจากโพรงแล้วนะครับทำให้ไอ้เจ้า Earth Dragon เนี่ยเจ็บใจเอามากๆพอเจ้าเหมียวหนีออกมาจากเจ้า Earth Dragon ได้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าอาการเขานั้นจะแย่เอามากๆพอโดนเจ้า Earth Dragon เนี่ยตบซะยับเลยแล้วนะจนเขานั้นมานอนหมดสติอยู่ตรงนี้แต่ก็ได้แม่สาวเอลนี่แหละนะเข้ามาช่วยเอาไว้พอเขาตื่นมาอีกทีเขาก็มาอยู่ห้องของสาวเอลคนนี้แล้วซึ่งแม่สาวเอลคนนี้ก็ยังคิดว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นแค่แมวธรรมดาไม่ใช่ monster แล้วนะเพราะดูยังไงยังไงมันก็ไอเจ้าแมวส้มตัวแสบนั่นเองและพวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะครับจนเขานั้นเริ่มหายดีขึ้นมาแล้วและก็ได้ซดนมเนี่ยอย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวและทางน้องเอลเนี่ยก็ได้ขึ้นเรือไปดูเหมือนว่าจะไปล่า monster ที่ dungeon เหมือนเดิมแล้วนะครับทางเจ้าเหมียวเนี่ยก็ได้แอบตามไปแล้วนะและคุณสาวเอลเนี่ยก็มาเจอเข้ากับกอบลินและเธอก็ได้จัดการกอบลินพวกนี้อย่างง่ายดายเลยแต่จู่ๆมันก็ได้มีกอบลินตัวหนึ่งโผล่ออกมาทางแม่สาวเอลเนี่ยก็จะไปจัดการมันละนะแต่ทว่ากอบลินตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่กอบลินธรรมดามันเป็นกอบลินกลายพันธุ์กอบลิน mage ซึ่งก็เป็นกอบลินที่สามารถใช้ fireball ได้แล้วมันเนี่ยก็โจมตีมาที่เธอแล้วนะแต่ก็โชคยังดีที่เจ้าเหมียวเนี่ยมาผลักเธอออกและเจ้าเหมียวเนี่ยก็ทำการไปข่วนหน้าเจ้ากอบลินนี่แล้วนะทำให้มันเนี่ยกลิ้งตกบันไดไปเลยน้องเอลเนี่ยก็ตกใจแล้วนะว่าเจ้าเหมียวมาได้ยังไงเนี่ยหลังจากที่เธอกลับมาจากการผจญภัยแล้วเธอก็มาที่กิลแล้วนะแต่ก็ได้มีไอ้เจ้าหัวแดงนี่แหละนะเข้ามาทักทายซึ่งไอ้เจ้าหัวแดงเนี่ยมันชื่อว่าไอ้เจ้าคัตแมนมันก็ได้มาถามกับแม่สาวเอลคนนี้ซึ่งแม่สาวเอลคนนี้ชื่อว่าอาเรียนะครับผมจะเรียกว่าอาเรียแล้วนะไอ้เจ้าหัวแดงมันก็มาถามมานะว่าเริ่มอยากเข้าปาร์ตี้ของผมขึ้นมาหรือยังครับแต่ทางอาเรียเนี่ยก็ขอปฏิเสธแล้วนะซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็หื่นกามามากๆและมือของมันเนี่ยก็ซนเอามากๆดูเหมือนว่ามันจะมาลวนลามอาเรียด้วยแล้วนะแต่ก็ได้พี่เหมียวนี่แหละนะเข้ามางับมือมันเลยบังอาจมองเจ้านายโดยสายตาสกปรกได้นะไอ้เจ้าคนต่ำช้าและมันก็ได้สะบัดพระเอกทิ้งแต่พระเอกก็กางกรงเล็บไปข่วนหน้ามันซะเลยแล้วก็ได้มานอนตรงหน้าอกของอาเรียแบบชิวๆแล้วนะครับเจ้าคัตแมนเนี่ยมันก็โกรธเอามากๆถึงขั้นกับชักดาบออกมาเลยแล้วนะแต่พอมันจะเข้าไปโจมตีเนี่ยมันก็ขยับไม่ได้ซะงั้นแล้วก็ได้มีสาวสวยพนักงานต้อนรับประจำกิลด์คุณแอนนาดเนี่ยมาจับดาบของมันไว้แล้วนะมันเลยขยับไม่ได้ทำให้ไอ้เจ้าคัตแมนเนี่ยดูตกใจเอามากๆนะดูเหมือนว่าอาเจเนี่ยจะโหดเอามากๆทำให้ไอ้เจ้าคัตแมนเนี่ยรีบหนีเลยแล้วนะน้องอาเรียเนี่ยก็รีบขอบคุณอาเจเลยแล้วนะผมจะเรียกอาเจเนี่ยว่าแอนนาแล้วนะครับเพราะว่าอาเรียเนี่ยเรียกว่าแอนนาอาเจก็บอกเลยถ้ามีปัญหาเนี่ยมาบอกฉันได้ทุกเมื่อเลยนะจ๊ะแล้วเจแอนนาเนี่ยก็บอกกันนะจะว่าไป น้องแมวตัวนี้ก็เท่ไม่เบาเลยนะ อย่างกับอัศวินที่คอยปกป้องเจ้านายเลย อาเลียเนี่ยก็รีบชมเจ้าเหมียวเลยแล้วนะ ว่าเด็กคนนี้ช่วยฉันไว้2ครั้งแล้วล่ะค่ะฉันน่าตัดสินใจได้แล้ว ชื่อของเด็กคนนี้คือทามะฉันจะเลี้ยงเขาไว้ในฐานะของสัตว์เลี้ยงเอง ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ชื่อแล้วนะเรียกเจ้าเหมียวอยู่ได้พระเอกของเราหรือเจ้าทามะเนี่ยก็ดีใจแล้วนะที่จะได้อยู่เคียงข้างกับเจ้านายของเขา จากนั้นอาเลียก็ได้ไปส่ง quest เพื่อรับตังค์แล้วนะ พอได้ตังค์วันนี้เธอเนี่ยก็ได้มาดื่มจนเมาแอแล้วนะพระเอกเนี่ยถึงกับคิดเลยว่าไม่นึกเลยนะ ว่าเจ้านายเนี่ยจะชอบดื่มขนาดนี้ แล้วอาเลียเนี่ยก็บอกกันนะว่าถ้าทำตัวแบบนี้เดี๋ยวก็ไม่ให้อาบน้ำด้วยซะหรอกทำเอาพระเอกเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกเลย จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาที่โรงอาบน้ำพระเอกเนี่ยก็คิดในใจเลย ว่าชาติก่อนเขาน่ะเป็นถึงอัศวินอันทรงเกียรตินะ จะไม่ให้อาบน้ำกับผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง สุดท้ายแล้วพระเอกมันก็ไปอาบอยู่ดีแล้วนะแถมยังลอยตุ้มป่องไปที่หนองโพอีกด้วย แล้วอาเลียก็ได้เล่าถึงอดีตของเขาให้ฟัง ว่าตัวของเขานั้นเคยถูกเผ่ามารโจมตีด้วย แต่ว่าในตอนนั้นก็ได้มีนักดาบปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ได้จัดการเผ่ามารพวกนั้นไปแล้วนะ และอาเลียก็ถามกับนักดาบสาวคนนี้ ว่าเธอน่ะจะสามารถปกป้องใครสักคนได้แบบท่านไหมซึ่งยอดนักดาบคนนี้มีชื่อว่าอาริซาเธอก็ได้แต่ยิ้มให้เขา ซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยก็จะรู้จักเหมือนกัน เพราะว่าชื่อเสียงของนักดาบอาริชาคนนี้เนี่ยน่าจะดังเอามากๆ เป็นถึงวีรสตรีแห่งแร็กนาร็อกที่ช่วยหมู่บ้านเอลได้ด้วยตัวคนเดียว และพอเช้าวันถัดมา เธอก็ได้มาที่กิลด์นักผจญภัยเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่พอมาถึงเนี่ยอาเจก็บอกให้รีบหนีไปเลยนะ สถานการณ์ไม่ดีแล้ว และไอ้เจ้าคัตแมนคนดีคนเดิมเนี่ยก็เข้ามาทักกันนะกำลังรออยู่เลย คุณหนูอาเลีย มันก็ได้ยื่นกระดาษมาให้อาเลียดู ผมน่ะมีข่าวร้ายมาแจ้ง ตอนนี้เจ้าสัตว์ร้ายที่เข้ามาทำร้ายตัวผมนั้น ถูกตัดสินให้กำจัดทิ้งแล้วครับ ซึ่งดูเหมือนว่าไอ้กระดาษนี่มันจะเป็นคำสั่งของตระกูลบารอน และดูเหมือนว่าไอ้เจ้าคัตแมนเนี่ยจะแค้นพระเอกเอามากๆนะที่เข้าไปข่วนหน้าของมัน อาเลียก็ตกใจถึงขั้นสุดเลย อาเลียเนี่ยก็รีบขอโทษแล้วนะ ขอให้ยกโทษให้เจ้าเหมียวนี่ได้ไหมเจ้าคัตแมนเนี่ยมันก็บอกนะว่าเข้าใจแล้ว แต่ถ้าตระกูลบารอนยกเลิกคำสั่งที่เคยออกไปแล้วเนี่ยมันจะดูไม่ดีเอานะครับ เพราะงั้นแล้วพวกเรามาประลองกันไหมหากคุณชนะ ผมก็จะยกเลิกการกำจัด แต่ว่าถ้าผมชนะคุณต้องมาเป็นภรรยาของผมซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็ยังหื่นกามเหมือนเดิมแล้วนะ และดูเหมือนว่าคนในกิลด์เนี่ยจะช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งของตระกูลบารอน แต่อาเลียก็ไม่ได้ปฏิเสธการประลองแล้วนะ และในเวลาถัดมาทั้งสองคนเนี่ยก็จะประลองกันแล้ว ซึ่งกรรมการก็เป็นอาเจแอนนา เจแอนนาก็ประกาศเลยนะจะขอเริ่มการประลองของคัตแมน C rank กับอาเลีย D rank ณ บัดนี้ไอ้เจ้าคัตแมนมันก็พูดขึ้นมาเลย ผมกับคุณอาเลียนะมี rank ต่างกัน ผมไม่อยากถูกหาว่าเป็นพวกขี้ขลาดด้วย เพราะงั้นผมอนุญาตให้มีคนมาช่วยได้เป็นกรณีพิเศษละกัน ซึ่งมันก็มั่นใจในฝีมือของมันเอามากๆ ซึ่งฝีมือของมันเนี่ยก็น่าจะเก่งจริงแล้วนะ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยอาเลียเลย แต่ทว่าก็มีพระเอกแล้วนะ ที่จะเข้ามาช่วยอาเลียจัง น้องเนี่ยก็คูแล้วยังไงแง่งแง่งแง่ง <laughs> นี่แหละคือวิธีท้าสู้ของแมว ซึ่งพระเอกเนี่ยก็มีใจสู้มากๆนะ ถึงจะน่ารักไปหน่อย แต่ก็น่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละ เจ้าคัตแมนมันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แค่แมวตัวเดียวเนี่ยไม่สะทกสะท้านมันหรอก ก็คิดในใจแล้วนะบังอาจมาทำให้เจ้านายของฉันต้องหลั่งน้ำตา ฉันน่ะจะทำให้นายชดใช้บัดเดี๋ยวนี้เลยไอ้เจ้าคัตแมนฮุกขูดพอเริ่มการต่อสู้พระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปหาไอ้เจ้าคัตแมนเลยแล้วนะด้วยความที่ไอ้เจ้าคัตแมนมันเห็นพระเอกเป็นแค่แมวเหมียวตัวน้อยเนี่ยมันก็ขี้โม้ใหญ่เลยแล้วนะว่าจะจัดการแกซะเลย แต่พอมันฟันไปเนี่ยมันก็ฟันไม่โดนแล้วนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยก็หลบได้พระเอกก็คิดในใจแล้วนะถ้าจะจัดการเจ้านี่โดยไม่ใช้ skill เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ทางอาเลียก็ได้เข้ามาโจมตีบ้างด้วยพลังความเร็วของเขาแล้วนะแต่เจ้าคัตแมนเนี่ยมันก็หลบได้แล้วก็เตะเข้าสีข้างของเธอไปทีนึงและไอ้เจ้าคัตแมนมันก็เข้ามาโจมตีอาเลียบ้างซึ่งฝีมือของไอ้เจ้าคัตแมนมันก็เก่งกว่าอาเลียมากๆทางอาเลียเนี่ยได้แต่ป้องกันแล้วนะครับทางพระเอกที่ดูอยู่เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะทนไม่ไหวแล้วนะที่เจ้านายของเขาโดนโจมตีอยู่แบบนี้ทางเจ้าคัตแมนมันก็ไล่ต้อนอาเลียไปเรื่อยๆจนทำให้ดาบของเธอนั้นหลุดออกไปเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าคัตแมนมันก็มั่นใจในชัยชนะของมันแล้วนะครับก่อนที่มันจะปิดฉากอาเลียเนี่ยมันก็ได้บอกกันนะว่ายอมแพ้มาได้แล้วยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีเธอแล้วมันก็เข้ามาโจมตีอาเลียแต่ก็ได้พระเอกที่ใช้ skill Iron Body เข้ามาขวางเอาไว้จนทำให้ดาบของไอ้เจ้าคัตแมนเนี่ยแตกเลยแล้วพระเอกก็ได้ทำการใช้ Ether Howling โจมตีไปที่ไอ้เจ้าคัตแมนแล้วนะจนทำให้ไอ้เจ้าคัตแมนเนี่ยกระเด็นไปเลยแล้วนะและดูเหมือนว่าฝั่งที่ชนะเนี่ยจะเป็นฝั่งอาเลียแล้วนะครับแต่ทว่าพระเอกที่ใช้พลังไปเนี่ยเขาก็คิดแล้วนะทุกคนต้องรู้แน่ๆว่าตัวตนจริงๆของเขาไม่น่าจะใช่แมวแล้วพระเอกเนี่ยก็ทำใจเลยนะเพราะว่าใช้ skill ต่อหน้าทุกคนเนี่ยคนอื่นเนี่ยก็ต้องรับรู้ได้แน่ๆถ้าถูกรู้ว่าเป็น monster เป็นเมฮิมอสเนี่ยเขาน่าต้องโดนกำจัดแน่ๆเขาก็ได้แต่เสียดายแล้วนะทั้งที่ได้เกิดใหม่และมีชีวิตต่อไปแท้ๆก็ผมคงต้องถูกฆ่าอีกครั้งสินะแต่พระเอกก็ไม่ได้เสียใจแต่อย่างใดเพราะเขานั้นได้ปกป้องเจ้านายของเขาไว้แล้วนี่แหละคือความปรารถนาของฉันไม่มีการตายไหนที่มีเกียรติไปมากกว่านี้อีกแล้วแต่ถ้าว่าอาเจแอนนาและก็อาเลียเนี่ยก็คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็น Elemental Cat แล้วนะครับทำให้พระเอกเนี่ยงงโกงโกงไปเลยและก็ได้ประกาศชื่อผู้ชนะคนที่ชนะก็คือน้องอาเลียแล้วนะครับ